ครับวันนี้มาดูวิธีการทำโครงหลังคาเหล็กสไตล์โมเดิร์นหมาแหงนแบบบ้านๆนะครับคือวิธีทำของทีมงานช่างพัดนะครับ จริงๆแล้วมีวิธีทำที่หลากหลายมากนะครับผมผมเอาตัวอย่างบ้านหลังนี้แล้วกันนะผมกว้างก็คือ center ถึง center เนี่ย เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับบ้านหลังนี้เสาเนี่ยหน้ากว้างยี่สิบเซนคือจริงๆแล้วถ้าริมนอกถึงริมนอกก็เจ็ดร้อยสี่สิบเซนนะครับผมประมาณนี้นะครับเจ็ดเมตรสี่สิบบ้านสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับผมนะครับมีระเบียงหน้าบ้าน เฉพาะตัวบ้านเนี่ยยาวเก้าเมตรห้าสิบนะครับผมแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านอีกประมาณสามเมตรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมคือเบ็ดเสร็จแล้วสิบสองเมตรนะครับไม่ถึงไม่ถึงสามเมตรนะครับตัวระเบียง เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดความยาวของตัวบ้านเนี่ยรวมแล้วสิบสองเมตรพื้นที่ใช้สอยในประมาณแปดสิบหกตารางเมตรนะผมประมาณนี้เรื่องพื้นที่ใช้สอยนะครับไปปรับใช้เอาผมเอาแค่หน้ากว้างก่อนละกันนะผมนะครับหน้ากว้างนี่จะเป็น center ถึง center ในเจ็ดเมตรยี่สิบก็คือ ถ้าเสายี่สิบเซนนะครับแต่ถ้าเป็นริมนอกถึงริมนอกเอาให้ได้เจ็ดเมตรสี่สิบเซน เพื่อจะให้ชายคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบหกเซนนะผมประมาณนี้ ให้ลงตัวกับแผ่นหลังคานะครับ เราก็เลยทำบ้านให้มันได้ขนาดประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วท่านอื่นก็อาจจะเอาไปทำเป็นใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้นั่นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะไล่ให้ตรงกับลอนหลังคาด้วยนะครับผมก็คือให้แผ่นหลังคาเนี่ยไม่เสียเศษนะสำหรับแผ่นหลังคาเมทัลชีทนะครับ แต่รูปแบบแปลนบ้านลักษณะนี้นะครับผมสามารถทำได้หลายทรงมากนะครับผมขั้นแรกหลังจากที่เราเทพื้นเสร็จแล้วก็หาวิธีวิธีของผมนะครับจะหาความสูงของดั้งเนี่ยเราดึงเอ็นดูก็ได้นะครับผมนะที่พื้นนะครับผม แล้วเราก็ลองมาเทียบตัวจริงแต่ว่าตัวนี้ เราจะใช้ระยะความยาวของบ้านเนี่ยเมตรละสิบเซนนะครับคือความสูงของดั้งเนี่ยสมมติตัวบ้านนะครับไม่รวมระเบียง ยาวเก้าเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ เราก็จะเอาดั้งอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนนะครับดั้งนะครับก็จะมีดั้งหลักดั้งรองแล้วก็ดั้งตัดไปนะครับเอาตรงหัวเสาก่อนนะครับประกอบให้เหมือนกันทั้งสามตัวเลยนะครับผมลักษณะนี้ตัวยื่นเนี่ยเก้าสิบหกเซนนะครับ หรือเราจะประกอบแบบนี้เลยก็ได้นะครับก็คือใส่เยอะๆแต่ว่าจริงๆแล้ววิธีการทำบนพื้นแบบนี้ เราไม่ต้องใช้คนเยอะเดี๋ยวเวลาเรายกขึ้นเราค่อยใช้คนช่วยนะครับ คือวิธีแบบนี้นะครับผมมันก็จะง่าย <coughs> ตัวนะคือเราเนี่ยสามารถเชื่อมได้ ได้เต็มกว่านะครับอันที่จริงแล้ว เราจะเชื่อมได้ดีกว่าเพราะเรานั่งอยู่บนพื้นนะผมนะครับแต่ถ้าเราขึ้นที่สูงก็สามารถเชื่อมได้แต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับผม เสร็จแล้วเราขึ้นไปประกอบเลยคือลักษณะนี้ไม่ต้องใช้คนเยอะมันเบานะครับผมนะก็ไม่หนักมากเอาขึ้นนั่งร้านแล้วขึ้นไปตั้งแต่ว่าอย่าลืมนะครับค้ำยันให้ได้ดิ่งนะครับ ตัว ตัวตัวนี้ตัวตัวถักเมนหลักเนี่ยจะอยู่ตรงกับผนังนะครับ ผนังไหนอยู่ด้านไหนนะครับอย่างผนังซ้ายขวาเนี่ยจะอยู่ริมแล้วก็ริมแต่ว่าตัวผนังตรงกลางเราอาจจะไว้ทางขวาหรือซ้ายอันนั้นก็เอาไว้ให้ตรงกับผนังนะครับผมเอาให้ได้ดิ่งนะครับค้ำยันให้ได้ดิ่งเวลาเชื่อมประกอบนะครับอย่าให้บิดเด็ดขาดนะครับถ้าบิดเนี่ยเอาขึ้นยากนะครับผม คือตัวนี้จะเป็นตัวถักเมนหลักนะครับเมื่อกี้เสร็จแล้วเราจะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ ตัวคานรับจันทันนะครับคือในตอนเนี้ยผมจะพูดคร่าวๆไปทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียบเรียงทีละตอนทีละตอนเพื่อเป็นแนวทางสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผม แต่วิธีนี้นะผมเชื่อได้เลยว่ามันสามารถพลิกแพลงไปทำเป็นงานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับผมนะครับวิธีทำจากพื้นแล้วก็เอาขึ้นไปประกอบนะครับโดยวิธีวัดนะครับคือพอเราตั้งเสาเสร็จแล้วเราก็วัดเอาหน้างานจริงเลยนะลักษณะนี้ ตัวนี้นะครับคานรับจันทันเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าตัวถักเมนหลักนิดนึงนะครับคือตัวถักเมนหลักเนี่ยจะเป็นทั้งอาเสทั้งดั้งทั้งจันทันเพราะฉะนั้นคานรับจันทันต้องอยู่ต่ำกว่าจันทันนะครับผมนะเวลาเราขึ้นไปประกอบนะครับเห็นไหมครับมันจะเรียงไปตัวใหญ่เล็กเล็กเล็กไปหลังนะครับตัวหลังเป็นตัวเดียวไปเลยเป็นเหล็กกล่อง สี่คูณสองนิ้วนะครับคือตัวนี้ผมใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับผมจะใช้เหล็กสามอย่างนะครับเนี่ยลักษณะนี้ ส่วนตัวคานระเบียงก็จะเป็นสามเสาสามต้นลักษณะนี้นะครับตัวคานระเบียงเราจะอ้างอิงจากระดับไหนนะครับคือเอา slope ตามตัวอาเสในบ้านเนี่ย ตัวคานรับจันทันจะต้องอยู่ต่ำกว่านะครับเห็นไหมเวลาเราเอาจันทันใส่ปุ๊บมันจะพอดีเลยนะครับ เนี่ยครับคือวิธีการแบบนี้นะครับผมผมจะไล่เรียบเรียงอีกทีหนึ่งสำหรับนายช่างมือใหม่เท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะครับจริงๆวิธีนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจเราก็จะทำได้ง่ายนะครับเพราะการเชื่อมบนพื้นผมเชื่อได้เลยว่าเราจะเชื่อมได้ดีกว่าที่เราตั้งนั่งร้านขึ้นไป แต่ว่าเวลาประกอบเนี่ย ต้องให้ได้ดิ่งนะครับต้องให้ได้ดิ่งได้แนวแล้วมันจะเข้ามันจะเข้าล็อกของมันหมดนะครับผมแต่ว่าทำเนี่ยเราทำจากพื้นเลยนะลักษณะนี้ อันนี้คือเราประกอบตัว โครงนะครับโดยที่ยังไม่ยื่นออกด้านข้างนะครับมีตัวข้างเนี่ย จะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งแค่นั้นนะครับผมแต่ว่าพอเราได้ลักษณะนี้นะครับทำตัวระเบียงก่อนก็ได้นะครับผมนะ เพื่อให้เรามีที่ยืนนะเราจะยืนอยู่บนระเบียง slope นะครับแนว slope เนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้ากว้างประมาณสองเมตรห้าสิบผมจะ slope ต่างกันที่ประมาณยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นเสาระเบียงเราค่อยหาเพราะว่าตัวจันทันจะไปชนตัวอาเสในบ้านนะครับตัวด้านหน้า ความเอียงแล้วแต่เรานะครับคือหลังคาของหน้าบ้านเนี่ยที่เป็นระเบียงไม่ไม่กว้างมากเนี่ย slope น้อยๆก็พอนะครับผมนะครับก็ เอาสักประมาณไม่เกินยี่สิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับเพราะน้ำเนี่ย คือน้ำก็ไหลอยู่แล้วเพราะว่าเป็นหลังคาแบบท่อนเดียวนะเป็นเมทัลชีต คือถ้าเราเอาเอียงมากไปเวลาเราอยู่ที่ถนนหรืออยู่ไกลๆเราจะมองเห็นแผ่นหลังคาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันนะผมนะครับ เสร็จแล้วใส่ตัวปิดหัวปิดท้ายจันทันนั่นเลยนะครับข้างบนนะครับอันนี้เราจะยื่นอยู่ที่แปดสิบหกเซนนะครับเราก็เอายื่นออกไปแปดสิบหกเลยแปดสิบหกเลยนะครับตัวปิดหัวปิดท้ายนะครับผมนะครับของจันทันบนนะครับเสร็จแล้วค่อยวางจันทันนะครับผมจริงๆแล้วปิดแต่หัวแล้ววางจันทันก็ดีกว่านะครับคือจันทันเราจะได้วางไปเดี๋ยวค่อยไปไล่ตัดตัดซอยเอาทีหลังแต่ถ้า ถ้าเราวางปิดหัวปิดท้ายเราต้องแม่นนะครับในเรื่องการวางจันทันนะวันนี้อย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วนะครับทำได้หลายอย่างหลายวิธีแต่ว่าแนะนำปิดแต่หัวผลก่อนนะครับด้านหน้าอย่างเงี้ย เสร็จแล้วตัวหางเดี๋ยวค่อยปิดใส่จันทันเสร็จแล้วค่อยปิดนะครับผมนะครับก็จะง่ายกว่า การปิดหัวจันทันเพราะว่ามันจะง่ายสำหรับการต่อเชิงชายผมใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วเหมือนกันนะครับตัวต่อจันทันเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วทั้งหมดนะครับผม ส่วนใหญ่เป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วทั้งหมดนะครับส่วนตัว ตัวคานตัวตัวยื่นรับจันทันริมเท่านั้นนะครับที่จะเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่ง ทำไมถึงเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะเฉลยนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ปิดตัวจันทันริมลักษณะนี้เลยคือตัวจันทันริมเราจะใช้เหล็กที่บางกว่านะครับจะใช้เหล็กกล่องหนา หนึ่งจุดสอง มิลตัวหลักเหล็กกล่อง หนึ่งจุดแปด มิลนะครับเมื่อกี้จะแวบๆเห็นตัวเหล็กสีเหลืองๆที่ยื่นข้างนะครับพอดีผมไม่ได้ ล็อกให้ดูเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวคอยเป็นตอนเดี๋ยวผมจะล็อกให้ดูมันจะมีเหล็กชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาแปลกๆนะครับเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่ง เสร็จแล้วเราเตรียมแปได้เลยนะครับแปก็เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผมนะเหล็กกัลวาไนซ์เหมือนกันหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผม เพราะถ้าหนากว่านั้นเดี๋ยวเวลาจะยิงแผ่นสกรูแผ่นยิงสกรูแผ่นเนี่ยมันจะยืดยากนะครับผมเนี่ยครับก็ติดแปได้เลยนะครับแปตัวหน้า จะห่างออกมาจากขอบจันทันเอ่อตัวปิดหน้าจันทันประมาณ สิบห้าเซนนะครับผมจากเชิงชายนะครับผมส่วนตัวด้านหลังในเสมอจันทันนะครับผมเสมอตัวปิดท้ายจันทันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ติดเชิงชายความสูงเสมอแปเลยนะครับผม คือถ้าเป็นท้องหลังคาที่มีท้อง พี ยู ของเมทัลชีต เราก็ดันให้สูงถ้าสมมติ พี ยู หนึ่งนิ้วก็ดันให้สูงกว่า กว่าแปหนึ่งนิ้วนะครับมันจะพอดีปิดท้ายของตัว พี ยู พวกนกพวกอะไรจะได้ไม่เจาะนะผม ส่วนไม้เชิงชายจะเป็นไม้เทียมหน้าแปดนิ้วทั้งหมดนะครับผมนะครับ แล้ววันหลังนะครับเรื่องรายละเอียดงานพวกนี้นะครับผมมันจะมีขั้นตอนอะไรที่เล็กๆน้อยๆมากเลยไว้เป็นประโยชน์นะครับผมเพราะว่าบางทีมันทำโครงฝ้าโครงฝ้าอะไรไปด้วยเลยนะครับสำหรับวิธีการแบบนี้นะครับแต่วันนี้ ผมจะเอาแบบหยาบๆก่อนนะครับคือวิธีการทำเบื้องต้นประมาณนี้ เรื่องความเอียงของหลังคา slope ของหลังคาพวกนี้ แล้วแต่เราชอบนะครับคือปกติของผมก็จะเอาเมตรละสิบเซนซึ่งจะได้ความเอียงประมาณ สี่ถึงห้า องศานะครับสำหรับหลังคาเมทัลชีตนะครับผม โครงเหล็กหลังคาแบบนี้นะครับผมเหล็กค่อนข้างจะเยอะ กว่าหลังคาที่เป็น อี พี เอส โฟมนะครับผมก็อันนั้นก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันนะครับผม เนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็มุงแผ่นหลังคาได้เลยก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยครับรูปแบบบ้านหลังคาทรงโมเดิร์นมางั้นอันนี้พื้นฐานก็คือเอาแบบ เอ่อแบบ step เดียวนะครับอย่างนี้ผมจะเรียก step เดียวนะครับผมนะแล้วถ้า เราเป็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำสอง step สาม step ซึ่งมันก็ไม่ได้เรื่องยากถ้าเราเป็นแบบนี้นะ แต่วิธีทำนะครับมีร้อยแปดพันอย่างแต่ว่า เสร็จแล้วนะครับก็จะได้รูปแบบเหมือนกันนะครับผมก็คือการที่ผมทำอย่างนี้หนึ่งอกไก่ด้านข้างก็จะไม่ยื่นนะครับผมแล้วเวลาเราทำโครงฝ้าจะง่ายเลยนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับก็เป็นวิธีทำแบบบ้านๆนะครับ แล้ววิธีการทำแบบนี้คือเราไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะนะครับช่วงเราประกอบเราประกอบข้างล่างก่อน พอเราช่วงไหนเราพร้อมเสร็จแล้วเราก็เอาคนมาช่วยกันยกกันนะครับผมนะครับ ก็วิธีการทำแบบบ้านๆง่ายๆนะครับซึ่งงานก็ไม่ได้ อาจจะไม่ใช่ถูกหลักตามหลักวิศวกรรมทั้งหมดนะครับผมนะครับแต่ว่าวิธีการทำง่ายมากเพราะว่าผมเป็นคนทำงานอยู่แถวบ้านๆแถวอุดรธานีนะครับ จริงๆแล้วของผมในช่อง YouTube จะมีตั้งแต่เริ่มต้นมานะผมนะครับวันหลังเดี๋ยวผมจะเรียงเป็นตอนๆให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ